สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Marvel Snap และมาพร้อมกับการ์ดใบใหม่อย่าง Ravonna Renslayer การ์ดใบนี้นะครับ มีความสามารถต่อเนื่อง การ์ดของคุณที่มีพลังต่อสู้หนึ่งหน่วย หรือน้อยกว่านั้น จะใช้ Energy ลดลง หนึ่ง แต่วงเล็บว่าขั้นต่ำแค่หนึ่งนะครับ ลดไปศูนย์ไม่ได้นะครับ Ravonna เนี่ยก็เป็นการ์ดที่คล้ายๆเซล่านะครับ แต่ว่าเป็นเซล่าที่มีข้อจำกัด และก็มี cost Energy ที่ต่ำลง โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Ravonna เป็นการ์ดที่เก่งนะครับ เพราะอยู่แค่ pool สี่ทำให้ราคาของการ์ดเนี่ยและความสามารถไปด้วยกันได้ดีครับ แต่แหละครับ แต่ตัวใหญ่ๆเลยว่า Ravonna เนี่ยถูกปล่อยออกมาในจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะอาทิตย์หน้าครับเกมจะปล่อยการ์ดใหม่ออกมาอย่าง Morbius M Morbius ที่มีความสามารถในการป้องกันให้การ์ดของเราไม่โดนเพิ่ม Energy Card ครับ และป้องกันให้ฝ่ายตรงข้ามไม่ลด Energy Card เช่นกัน ดังนั้นสัปดาห์หน้าครับ การ์ดอย่าง Ravonna คุณค่าของมันจะถูกลดลงอย่างรวดเร็ว เพราะถ้าหากศัตรูลงการ์ด Morbius เนี่ย การ์ด Ravonna นี่ไร้ค่าเลยครับทำอะไรไม่ได้เลย แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ทุกคนจะใส่กัน วันนี้ผมเลยจะมาเล่น Ravonna ให้ทุกคนได้ดูกันครับ โดย deck ที่จะเล่นเนี่ยคือ deck Patriot Surfer ครับ เราจะมาดูการ์ดทีละใบกันเลยนะ อย่างใบแรก Wasp ครับ การ์ดที่ไม่มีความสามารถอะไรเลย แต่พลัง Energy ศูนย์ พลังโจมตีหนึ่ง เหมาะที่จะเซอร์ไพรส์คู่ต่อสู้ และได้พลังเพิ่มเติมจาก Patriot ตัวต่อมา Forge ครับ โอ้ตัวนี้ตั้งแต่ได้ buff มานี่เก่งมากครับ พอมอบพลังบวกสามให้กับเพื่อน พอ Forge มาอยู่กับ Ravonna เนี่ย Energy Cost ของเขาก็เหลือแค่หนึ่งเองครับ เอาไว้ใช้ combo คู่กับ Brood ได้ในตอนท้ายๆ ใบต่อมา Mystique ครับ ใบนี้ก็ก๊อปความสามารถของ Patriot ได้ ก๊อปความสามารถของ Iron Man ได้นะครับ และพออยู่กับ Ravonna เนี่ย cost Energy ก็เหลือแค่สองเอง เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ เล่นใน turn หกพลิกแพลงทำให้คู่ต่อสู้ตกใจได้ ใบต่อมาครับ Patriot มอบพลังต่อสู้บวกสองให้กับการ์ดที่ไม่มีความสามารถนะครับ ใช้กับ Brood ได้ แถมตัวเขาเองก็ได้รับผลจาก Ravonna เช่นกันครับทำให้ cost Energy เนี่ยเหลือแค่สอง ถ้าเกิดติดนะ ตัวต่อมาครับ Wolfsbane บวกสองพลังต่อสู้ต่อการ์ดอื่นหนึ่งใบที่คุณมีในที่นี้ เหมาะสมกับการเล่น turn ท้ายๆครับ แถมพลังโจมตีเริ่มต้นน้อยเนี่ยทำให้ได้รับผลของ Ravonna ด้วยครับ นอกจากนี้ Wolfsbane ก็สามารถ combo คู่กับ Silver Surfer ได้ด้วยครับ ตัวต่อมาท่าไม้ตายของ deck นี้เลยครับ ถ้าจั่วขึ้นมานี่การันตีชนะเลยอย่าง Brood เพราะเขาเนี่ยนอกจากจะได้รับผลของ Silver Surfer แล้ว ผลของ Patriot เขาก็ได้รับครับ ถ้า combo คู่กับ Forge เนี่ย โอ้โห เรียกว่าไร้เทียมทานเลยก็ว่าได้ พลังจะสูงมากๆเลยครับในเลนนั้น ใบต่อมา Silver Surfer ครับ เอาไว้ buff ตอนท้ายเกมทำให้คู่ต่อสู้ตกใจ ว่าเฮ้ย คิดว่าชนะเลนนี้แล้ว แต่ที่ไหนได้โดนพลิกกลับมาชนะได้ครับ แต่ด้วยพลังโจมตีของ Silver Surfer ที่มีอยู่สองเนี่ย มันทำให้ไม่ได้รับผลของ Ravonna นะครับ ยังแอบรู้สึกติดๆขัดๆบ้างบางตาครับสำหรับ Silver Surfer ตัวต่อมาอย่าง Ravonna ฮะ อธิบายไปแล้วนะครับ ช่วยในการลด cost Energy ถ้าลงใน turn สามเนี่ย turn ที่ สี่ เราสามารถเล่น Iron Man ได้เลยครับ ถือว่าคุ้มค่ามาก ตัวนี้ของผมก็ยังรู้สึกแอบขัดๆอยู่ใน deck นะครับสำหรับ Absorbing Man มีความสามารถในการก๊อป Brood ได้ แต่ว่าพอก๊อป Brood แล้วไม่รู้จะก๊อปตัวไหนอีกฮะ อันนี้ถือว่ายังหาจุดเด่นของมันไม่เจอสำหรับ deck นี้ อาจจะเปลี่ยนได้ครับ ตัวต่อมาถือว่าไม้เด็ดเหมือนกันครับสำหรับ Iron Lad มีความสามารถในการก๊อปความสามารถการ์ดใบต่อไป ซึ่งใน deck นี้เนี่ยมีแต่การ์ดที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยครับ เว้นแต่ว่าจังหวะมันไม่ดีจริงๆนะ ใบต่อมาครับ Iron Man ถือว่าดีมากเลยครับสำหรับการ์ดใบนี้ พอมาอยู่คู่กับ Ravonna เนี่ยทำให้เขาเก่งยิ่งขึ้นไปอีกครับ เพราะ Energy Cost ของเขาเหลือแค่ สี่ เท่านั้นครับ สามารถเล่นได้ตั้งแต่ turn สี่ หรือเล่น turn ห้า คู่กับฟอร์ดก็น่าสนใจครับ ใบสุดท้าย Blue Marvel เอาไว้ buff ทั้งสนามนะฮะ แต่ส่วนตัวก็ยังรู้สึกขัดๆบ้างบางจังหวะ พูดไม่ถูกครับ ไม่เป็นไร เรามาลองเล่นกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะหยิบบางแมตช์ที่ได้เล่น Ravonna ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ มาเกมแรกครับ โนวาโรมาครับ ตาแรกก็ข้ามไปก่อนเลย ไม่อยากรีบเปิดวาร์ปเร็วไปนะครับ น่า Ravonna มาครับ ผมกำลังคิดอยู่นะว่าจะสู้ขวาดีไหม แต่เล่น Ravonna ดีกว่านะครับ เพราะตาหน้าเราสามารถไอรอนแมนได้เลย โอ้ย ฝั่งนั้นบูดบวกฟอสครับ ผมก็ ไอรอนแมนคูณฝั่ง Ravonna ไป อ๋อ ฝั่งนู้น จักรนอตครับ ตั้งใจจะชนกันเลย มา turn ห้า อืม ผมคิดว่าผมจะก๊อปไอรอนแมนนะครับ แล้วก็ตามด้วยบูดเลย นะ ขวานี่การันตีชนะ ลุย โอ้ฝั่งนู้นเป็นโลครับ แต่เขาขโมย Ravonna ไปครับ ไม่ได้ขโมยไอรอนแมน โชคดี อันนี้เรียกว่าข้อดีของ Ravonna ไหมนะ
ฉันคือ Iron Man
สแนปเลยแล้วกัน อืม ขวาค่อนข้างมั่นใจนะฮะ เราก็มาย้ำซ้ายดีกว่าเพราะมีคูณอยู่ แล้วฝั่งนู้นลงอะไรไม่ได้แล้วด้วย ลุย อืม สไปเดอร์แมนครับ โอ้เขาดึงมิทีครับ โอ้ถ้าดึงตัวอื่นนี่ ลุ้นน้อยกว่านี้อีกนะ Silver Surfer ครับ โอ้โห เกือบไม่พอครับ แต่พอแพทที่ออกช่วยเอาไว้ ชนะ มาดูเกมที่สองกันครับ เจอกับ พี บี แหมพี่โลกิ Ravonna ขึ้นมือตั้งแต่แรกเลยครับ โอ้เดอะลาฟ ตานี้ฟอสตาหน้าขอเป็นบูดได้ไหม ไปเลยฟอส สู้กันฮะ ใครจะเติมกลางเต็มก่อน โอ้ย อีโก้ โอ้โห ลงวอตไปทางนู้นอีก แต่อย่างดีที่ลง Ravonna ฮะ การ์ดในมือผมนี่ คอร์สเอนจีลดลงเยอะเลย นะฮะ ลดมิสทีกับลดวูเบนไปนะครับ เออ เก่งมากเจ้าอีโก้ นี่เราโชว์ความสามารถของ Ravonna ใช่ไหม Ravonna X อีโก้ เอาว่า ได้การ์ดหก Energy ฟรีครับ ไม่เป็นไรตรงกลางพังไม่เป็นไร สุดท้ายเราวัดกันที่ดวงอยู่แล้ว อีโก้ อู้อู้ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวอีโก้แอปซอฟวี่แม็กก๊อปใครนะเฮ้ย เล่นไปเรื่อยแล้วเล่นไปเรื่อย ฝั่งนู้นเป็น ไอรอนแลดครับ ไม่มีเป้าหมาย อ้าว <laughs> ไอรอนแลด น่าจะก๊อป คิตตี้ไพรมาครับ ตาสุดท้ายบูมาเวลตัวเดียวเองเหรอ มาลองดู เพราะถ้าลงตรงนี้กลางก็มีโอกาส โอ้ยไม่มีโอกาสชนะแล้ว แต่ซ้ายชนะครับ แล้วขวาชนะไหม ก็น่าจะชนะฮะ เพราะเขาลงห้ากับ โอ้เป็น Ravonna ขอบคุณครับอีโก้ ถือว่าเห็นประโยชน์ของ Ravonna อยู่นะครับ นิดนึงนิดนึง มาจัดกันอีกสักตาครับ โอ้ไวฮอตรูม ไวฮอตรูมนะครับ ถ้าเติมเต็มก่อน ก็จะได้รับ Energy บวกสาม ไปตลอดจนจบเกมเลย อยากได้บลูดได้ไหม โอ้ย Ravonna มาแล้ว เอาฟอส Ravonna ไปก่อนฮะ หรือฟอสบูดก็ได้ ฝั่งนู้นเป็นดิสการ์ดนะครับ อืม ลงก็ได้ อยากเติมให้เต็มก่อนฝั่งนู้นครับ โอ้ไอรอนแมนมาฮะ ก็จัดเลยละกัน อืม เดี๋ยวสลับ command ก่อนนะครับ เอาวอสลงก่อนดีกว่านะ แล้วก็ตามด้วยไอรอนแมน เพราะว่าถ้าเกิดมิสทิกโผล่มาในใบถัดไปเนี่ย เราก็สามารถก๊อปไอรอนแมนได้อีกทีหนึ่งครับ ฝั่งนู้นก็สู้ขาดใจเหมือนกัน มา วัดพลังกันไป โอ้เป็นบรูดครับ อืม ผมไอรอนแลนด์นะ เผื่อเผื่อก๊อปมิสทิกแล้วมิสทิกมาก๊อปไอรอนแมนทีหนึ่งแหมฝันไปไกล ไปให้ถึงครับ ลุย ไอรอนแลนด์ก็เป็น โอ้ย เป็นวูฟเบน อืม หนักนะครับ ตานี้เอาไง ถ้าผมลงนี่ แล้วก็บลูด นี่สแนปคูทีหนึ่งด้วย กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะสู้ซ้ายหรือสู้กลาง แต่ตรงกลางเขามีแองเจล่า ตรงขวาเขามีมอร์เบียส ฝั่งนู้นน่าจะอยากเคลียร์มือให้หมดครับ เพราะเดคิวล่าจะได้พลังสูงๆ เอาประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน โอ้เขาลงตัวเดียวครับ อเมริกาชาเวส ก็บูดมา พอไหมฮะเนี่ย เหมือนจะไม่พอนะ เพราะว่านั่นไงว่าแล้ว ขวาเสมอฮะ โอ้โห ต่างกันแค่ไม่กี่คะแนนเอง ต่างกันแค่สองแต้มครับ ชูนิ้วอะไร ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Ravonna ถ้าใครมีเด็คแนะนำสามารถพิมพ์บอกได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่องหนึ่งนาทีรีวิวด้วยนะครับ